คันปากขอพูดเอง ชมพู่ อารยาเฉลยแล้ว ชื่อคนคุยแอฟ ทักษอร ไม่เคยคุ้นหู แฟชันนิสต้าตัวแม่ชมพู่ อารยา โดนสื่อถามถึงความสัมพันธ์ของเพื่อนพิธีกรสามแซ่บอย่างแอฟ ทักษอรว่า ใครกันคือคนคุยที่แอฟพูดถึงในคลิปรายการของดีเจต้นหอมว่า ส่วนตัวคิดว่าแล้วแต่นางเลย โตๆกันแล้วไม่ได้คุยกันเลยจริงๆ แค่แซวในรายการเฉยๆ ก็เพื่อความบันเทิง คือตนไม่คิดว่ามีหรือไม่มี เพราะไม่ได้ถาม แต่เท่าที่รู้แม่แอฟเป็นคนรักตัวเองและรักปีใหม่ คือแม่ทำอะไรก็งามไปหมด แม่แอฟก็ไม่เคยหลุดปากเลย ถามว่าอยากให้แม่แอฟมีไหม มองว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้เขามีความสุข เนื่องจากแม่แอฟเป็นคนดี จิตใจดี แต่ถ้ามันมีแล้วปวดหัวก็อย่ามี คือรุ่นนี้รู้อยู่แล้วว่าแบบไหนมาทำให้ปวดหัวทุกอย่าง ก็อยู่ที่เขา แต่ตนไม่รู้ว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใคร